ลูกปลานะคะ ขอความร่วมมือด้วยค่ะ
ครับถ้าเปิดถือว่าฟาวล์นะครับ ได้รางวัลเราก็ให้นะครับ บอก
ขออนุญาตพี่น้อง
บอกก่อนนะครับ
เตรียมตัวรับถวายนะครับตอนนี้ทางศิลปินพระเอกศิลปินเล่ากันบนเวทีเด้อนะครับส่วนที่หน้าศาลเจ้าพ่อจะเป็นทางน้องๆแดนเซอร์นะครับพระเอก คือเก่าบอกกิ่งเก่าเท่านั้นแหละเนาะ
จะมารำบวงสรวงเจ้าพ่อครับ
ยิ้มงามๆเอาเงินอีแม่หนาเวที
เป็นทีมงานแดนเซอร์ของ
เนี่ยเราจะเล่นก็มาหาเงินนะครับได้หนึ่ง
ใจเกินร้อยนะครับ
กันครับเป็นอะไรที่อยากได้ผลิตภัณฑ์มอสแคร์นะครับตอนนี้พระเอกอาร์ตอัตชัยพบด้วยน้องเอกนะครับที่บูธได้เลยนะครับวันนี้แจกฟรีนะครับส่วนพระเอกอาร์ตอัตชัยนั้น
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมครับขอบคุณที่ท่าน
พี่หนุ่มครับ
ครับขอบคุณครับ
พร้อมใช่ไหมครับขอเสียงหน่อยครับ สาธุสาธุพ่อปู่เจ้าที่พระแม่นางธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เจ้าพ่อพ่อกูดมณีหลานมาลำใจเกินร้อย นำผ้าศิลปินพระเอกนางเอกพร้อมด้วยน้องแดนเซอร์ลำถวายศาลเจ้าพ่อวังกูดขอให้เจ้าพ่อจงรับรู้ด้วยเถิดนะคะสาธุสาธุสาธุ สายสัมพันธ์นิรันดร์ยิ่ง ความเล่นแกนแฟนชายหญิงยังคงไว้ในความห่วง แม่นเวลาพาลวง ดวงพระไม่บอกเปลี่ยนปียังยินเอื้อทุกเมื่อวอน เสียงตบมือคือสิ่งตอน แฟนแฟนปอนก็มีสูง ยิ้มซาซึ้งเลิงทุ่งบัดลำคอยเพียงลอยยิ้ม บัดยามยิ้มกระแสตานบ่หวานพอยังรอลำลูกหลานผู้แสดงลำฉันติดตามทุกตอนเรื่องยิ้มย่อยองกับของสวง ความมักแฟนเปรียบดังบ่วง หนาวนวลคนิ่งหา ความเมตตาคือเทียนทองส่องแยงบัดยามเก่า บ่สูงเผาคือเป็นจาพอแสงมาสุธาสื่น ไม่ตีเก่ายังยาวยืน แสงวันคืนบ่หนห่าง ภวังน้อม กล่อมพไมย เจริญ ล้น บานเวทีจงฟังบัน ไปประกาศมนต์สวรรค์ขมาท่านผู้สูงส่ง ลิขิตแต่งเพียนบรรจง น้อมเสียงลงบ่อวดโอ บูชาไหวระลึกคุณ เรียนแฟนฟังท่านผู้รู้ หาผิดพลาดอโหสิคำติชมคือเงาทิพย์ได้ส่องทางปัญญาไว้ หมอลำใจเกินร้อยเดินตามห้อยในปีใหม่ ขอบพระคุณพี่น้องผู้ช่วยจ้องศาสนา หาคำเปรียบบ่ได้ พระคุณทานเกินกำหนดผมยังจดจำคิดค่ามิตรแฟนนั้นแสนซึ้ง ระลึกถึงวงเขาบ่เอาใจออกห่าง ยังสืบสานแนวทางระเบียบวาทศิลป์คอยยังคอยอยู่บ่ปล่อยวาง พอศรัทธาผู้ว่าจาง แม่ศรัทธาผู้ว่าจาง เจ้าภาพใหญ่เมตตาผม คนนิยมคนหักยังพักดีบ่มีเบี้ยว หนทางเที่ยวยังยาวกวง อาศัยสิ้นอาศัยดวงแห่งใจทานผู้เชียร์ซอย สืบสานต่อบ่มีถอย เดินตามห้อยผู้เพิ่นมุ่งหัวใจมุ่งบ่หวั่นไหว ศีลธรรมน้อมยึดไว้ บ่ลบหลู่ครูอาจารย์ฝากผลงานในเด้อครับปีนี้มาอย่าลาลาง สิพยายามสรรสร้างให้ถึกใจคนรุ่นใหม่ ขอฝากซื้อหมอลำใจเกินร้อย บอยศิริชัย สู่อ้อมใจพวกพี่น้อง แฟนแฟนอายอย่านั่งเมิน จะเลิน ล้น
ใจเกินร้อยพิธีเก่าสืบสานเล่านิทานดี มีตำนานจารึกเรื่องเล่าให้คนหู บทประพันธ์สุนทรภู่กวีศิลป์ผู้เขียนเรื่อง คนทั้งเมืองไผกะหูนิทานนี้เป็นจังใด ใจก็ลอยจังใดหยิบยกออกมาลำนำเสนอบางตอนเรื่องเล่าในคืนนี้ ตอนนี้ลำผีเสื้อสาวสวยขอพักผ่อน โยติกาไว้ก่อนตอนแต่งกายจากยังหาย ถ้าคอยพอฉากต่อไป นี่นะ
ตกมาในตอนนี้ดีหรือแล้วให้บอกแม่ พวกคนฟังหรือพ่อแม่ผู้เคยจากต่อเรื่องยังขอต่อนิทาน จากผลงานชิ้นในลา ลูกหลานได้นำมาสนองท่านศรัทธา ทาน ฝากผลงานเข้าสู่โอบอ้อมแรงใจท่านผู้ชม ดีหรือแล้วกสิกรมยอมรับคำติเตือน หลานผู้ลำก็ยังเรียนไฟศึกษาบ่ทันสิ้น ศิลปินกับทางด้านการทางลำก็ยัง อ่อน ลูกหลานขอมาเป็นน้องไม้บาง วงการนี้ให้หงเฮือง พี่น้องเอ๋ย